สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่ 4 ถึงวันศุกร์ที่ 8 เมษายนนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าจะมีทิศทางหรือแผนในการลงทุนอย่างไรกันบ้างเนาะ มาวิเคราะห์กันที่ตัวแรกกันเลยนะครับS50 S50 ตอนนี้มุมมองที่วางไว้ในแผนรายวันในวันศุกร์เราจะบอกให้เข้าซื้อ สะสมเพื่อทำกำไรเนาะตอนนี้ ออเดอร์ของเราเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 1,015 นะครับ 1,015 ราคาตลาดปิดเมื่อวันศุกร์ที่ 1,018 ก็ยังอยู่ในลักษณะของการ run กำไรเนาะ pattern ของราคาเมื่อเรามาประกอบกับเส้นค่าเฉลี่ยเราจะเห็นแนวโน้มของการมีแรงซื้อเข้ามาสนับสนุน up trend นะยังคงเป็น swing up เพราะฉะนั้นโดยรูปแบบราคาลักษณะนี้ครับโดยมุมมองในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ยังมองกลยุทธ์ของการย่อซื้อเป็นหลักในส่วนของตลาดหุ้นนะครับยังมองกลยุทธ์ในส่วนของการย่อซื้อเป็นหลักอยู่ เมื่อพิจารณาจาก time frame 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเราเนาะเดี๋ยวไปติดตามปฏิทินข่าวกันดีกว่าว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยมีปฏิทินข่าวอะไรบ้างนะครับ อ่ะ Forex Factory ครับในสัปดาห์หน้าของ Forex Factory เนี่ย หลังจากอาทิตย์ Non Farm เนาะอีกอาทิตย์หนึ่ง มันก็จะมาชนเรื่องของ Bank Holiday อ่ะ นอกจากชน Bank Holiday ปุ๊บในวันจันทร์เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า ไม่มีกล่องแดงโดยตรง นอกจากช่วงบ่าย 4 โมงที่จะมีในเรื่องของคุณไบเล่เนาะจาก Bank of England นะครับจะมาคุยเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจของธนาคารกลางอังกฤษนะ วันอังคารนะครับตัวเลขกล่องแดงที่สำคัญก็จะมีดัชนีภาคการบริการครับ ISM Service PMI นะซึ่งเขาคาดการณ์ว่าไอ้ Service PMI เนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือดัชนีภาคการบริการจะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งดัชนีภาคการบริการที่เพิ่มขึ้นส่งผลอย่างไรส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นครับและราคาทองคำปรับตัวลดลงนั่นเองนะ ในวันพุธเองนะครับ ปฏิทินในวันพุธเองราคา ก็ไม่มีกล่องแดงเหมือนกันแต่มีประกาศตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของทางอเมริกานะก็คาดว่าน่าจะติดลบอีกแหละนะครับ ในวันพฤหัสก็ มี unemployment claim ครับการขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งเขาคาดการณ์ว่าในสัปดาห์นี้การขอรับสวัสดิการการว่างงานจะน้อยลงกว่าสัปดาห์ก่อนก็ โอเคถ้าน้อยลงจริงๆอะนะถ้าน้อยลง จะส่งผลให้นะครับดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแล้วกดดันราคาทองคำเล็กน้อยนะครับ วันศุกร์ครับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจตอนทุ่มครึ่งจะเป็น employment change กับ unemployment rate ก็คือ อัตราการเปลี่ยนแปลง การจ้างงานนะครับแล้วก็การอัตราการว่างงานของทางฝากฝั่งของแคนาดานะครับก็กระทบกับสกุลเงินดอลลาร์นั่นแหละนะครับก็จะเป็น มุมมองที่เขาวิเคราะห์เอาไว้นะครับจะเป็นเชิง Unemployment จะเป็นเชิงลบต่อราคาทองคำนะครับ ก็กดดันราคาทองคำ เพราะฉะนั้นวันศุกร์กดดันราคาทองคำเนาะแล้วก็วันอังคารมีข่าวที่กดดันราคาทองคำอยู่ วันจันทร์เนี่ยราคาน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบโอเคพอเห็นทิศทางของปฏิทินข่าวกันละ เดี๋ยวลองไปวิเคราะห์ในผลิตภัณฑ์โดยตรงกันบ้างนะครับ ว่าจะส่งผลต่อทิศทางการลงทุนลักษณะไหนบ้างเนาะอ่ะมาที่ราคาทองคำกันครับ ราคาทองคำปิดตัวล่าสุดยังคงยืนเหนือ 1915.80 ได้ยังคงยืนเหนือแผนของเราใน 1915.80 อยู่ได้ ต้องบอกว่าเมื่อวันศุกร์โชคดีที่ตามแผนตามเส้นปะเลยเนาะแล้วก็มีการย่อตัวลงมา ราคามีการทิ้งตัวลงมา ทิ้งตัวลงมาตั้งแต่ดึกคืนวันพฤหัสอะแล้วก็เทลงมายาวเลย เทลงมายาวเลย แล้วก็มีความผันผวนในช่วงของการประกาศตัวเลข Non-Farm เนาะมีความผันผวนตอนประกาศตัวเลข Non-Farm ทีนี้โดยทิศทางของราคาทองคำในสัปดาห์หน้านะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ใน time frame 1ชั่วโมงอะ ราคาทองคำเขาตัดลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแล้ว มุมมองเลยก็คือถ้าราคาย่อตัวนะครับ ถ้าราคาย่อตัวไม่ต่ำกว่า 1915.80 นะครับ เราอาจจำเป็นที่จะต้องลด time frame ครับ ไปเทรดใน time frame ที่เล็กลงอย่าง 5 นาทีหรือ 15 นาทีนะครับ เพื่อหาจังหวะย่อซื้อครับ เพื่อหาจังหวะย่อซื้อนะ เพื่อหาจังหวะย่อซื้อแล้วเทรดตามเทรนเพราะว่าด้วยทิศทางของราคาแล้วเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าด้วยพฤติกรรมเนี่ย แม้ว่าราคาจะมีการสวิงผันผวน แต่มันเป็นการผันผวนในกรอบ 1960 1895 นะ เป็นการสวิงกรอบค่อนข้างกว้าง แต่ในการสวิงกรอบกว้างตรงนี้มันถูกซ้อนด้วยการ sideway กรอบแคบในพฤติกรรมราคาในโซน 1940 จนถึง 1916 อ่ะ มันถูกซ้อนอยู่2ช่วงราคานะครับ เพราะฉะนั้นด้วยมุมมองเนี่ย ถ้าราคาสวิงอยู่ในกรอบ 1940 1916 เนี่ย เราก็ตีปิงปองไปได้นะครับ ใกล้ 1916 เล่นซื้อ ใกล้ 1940 เริ่มดักขายอะไรแบบนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เน้นย้ำก็คือโดยพฤติกรรมเนี่ยให้มองเทรนในการเข้าซื้อขายด้วยเนาะ เราเข้าใน time frame ไหนให้ออกใน time frame นั้น ถ้าใครที่จะ scalping ก็เล่นใน time frame เล็กๆนะครับ ก็เล่นใน 5 นาทีแบบนี้ย่อซื้อนะครับ หรือใครจะเทรดใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ก็อาจจะรอค่าเฉลี่ยบิดตัวหรือราคาออกข้างทำ base เพื่อเซตตัว แล้วไม่มีการทำต่ำกว่าไส้เทียนนะครับ คือราคาไม่ต่ำกว่า 1916 เนี่ย ค่อยเริ่มเปิดสถานะฝั่งซื้อนะครับ กลยุทธ์ของราคาทองคำที่ให้ไว้ในเป็นมุมมองในการเทรดในสัปดาห์หน้าเนี่ย ยังให้น้ำหนักในฝั่งของการย่อซื้ออยู่นะครับ ในส่วนของราคาทองคำ ทีนี้ ผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดมาครับถูกกดดันเยอะพอสมควรในช่วงวันพฤหัสหรือศุกร์นะครับก็คือราคาน้ำมันเนาะ ตั้งแต่107ดอลลาร์ต่อบาร์เรลถูกเทขายลงมาจนลงไปทำ low จุดต่ำสุดที่บริเวณ 96.8 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก่อนที่จะกลับมายืนเหนือแนว 97 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทิศทางของราคาน้ำมันในสัปดาห์หน้าเลยมองอย่างไรนะครับหลังจากที่เรามอง pattern head and shoulder จบไปแล้วทำ QM จบไปแล้วล่าสุดราคาสามารถยืนอยู่เหนือแนว base zone เก่าได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยน้ำหนักหรือมุมมองเนี่ย ให้เป็นน้ำหนักเชิงบวกหรือในสัปดาห์หน้าเนี่ยทิศทางของราคาน้ำมันคาดการณ์ว่าจะมีการ rebound ได้ในรอบสั้นๆนะครับ rebound ได้ในรอบสั้นๆถามว่า rebound ได้ถึงไหนอะ ถามว่า rebound ได้ถึงไหนนะครับ ลองมาวัดเป้ากัน อ่ะน่าจะนะครับ rebound ได้ในกรอบนี้ เดี๋ยวลองพิจารณากันดู อ่ะจะ rebound ได้ในกรอบ รอบใหญ่ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะกลับขึ้นไปทดสอบโซน106ได้อ่ะประมาณ106ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะครับถ้าเขาสวิงตัวได้แรงนะถ้าเขาสวิงตัวได้แรงทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ย มันจะมีเป้าของรอบการดีดตัวอยู่เนาะ โอเคได้ดีกรีละก็คือโดยดีกรีของการดีดตัวเนี่ยมันดีดได้ถึงประมาณนี้ 0 50% นะครับในส่วนของราคาน้ำมัน ก็น่าจะเริ่มเป็นการสวิงกรอบแคบนะครับ ซึ่งตอนนี้ทิศทางของราคาน้ำมันเองเนี่ย การเล่นฝั่งซื้อยังเสียเปรียบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นในข้อพิจารณาคือถ้าใครที่ต้องการที่จะเข้าเก็งกำไรราคาน้ำมันนะครับแนะนำว่าให้ใช้ low เป็น stop loss เนาะก็ 96.50 แล้วกัน 96.50 เป็น stop loss แล้วรอพิจารณาดูก่อนครับว่าราคาเนี่ยกลับไปยืนอยู่เหนือค่าเฉลี่ยได้ไหมถ้าราคากลับไปยืนเหนือค่าเฉลี่ยได้นะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณในการเข้าซื้อนะครับรอราคาขึ้นไปยืนเหนือ100แล้วกันรอราคาขึ้นไปยืนเหนือ100แล้วตัดสินใจอีกทียังไงรอติดตามจากแผนการลงทุนประจำวันอีกทีนึงก็ได้นะครับสำหรับน้ำมันเนี่ยในวันจันทร์อาจจะยังไม่ต้องซื้อขายก็ได้นะครับเพราะว่าด้วยทิศทางของราคาเนี่ยราคายังไม่ได้เซ็ตตัวชัดเจนมากนักยังสวิงออกข้างอยู่ก็ต้องเรียกได้ว่ายังไม่ปลอดภัยในการเข้าเก็งกำไรและลงทุนนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กัน ก็คือในส่วนของ Bitcoin เนาะ BTCUSD นะครับ ราคา Bitcoin ตอนนี้นะครับก็มีลักษณะของการทำ swing up นะมีการทำลักษณะของการ swing up อยู่นะครับมีการทำลักษณะของ swing up อยู่ใน time frame 1 ชั่วโมงจะสังเกตเห็นว่าโอเคด้วยพฤติกรรมราคาเนี่ย หลังจากที่ราคาทำ consolidation เนาะแล้วไม่สามารถ break กรอบขึ้นไปทำ new high ใหม่ได้เนี่ยราคาย่อลงมาพักฐานครับซึ่งการย่อลงมาพักฐานตรงเนี้ยเขาติดแนวโน้มของเทรนขาขึ้นใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยครับเส้นเขียวตรงเนี้ย ยาวมาเลย แล้วมาอยู่ที่จุดแนวรับพอดีซึ่งแนวรับตรงเนี้ยถ้าใครมองไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภาพ4 ชั่วโมง มันคือแนวรับของค่าเฉลี่ยใน4 ชั่วโมงทุกคนเนี่ยมันคือแนวรับของค่าเฉลี่ยใน4 ชั่วโมงซึ่งล่าสุดเนี่ยราคากลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้แล้วนะครับราคากลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยใน time frame 4 ชั่วโมงได้แล้วด้วยเพราะฉะนั้นโดยทิศทางเนี่ย ยังคงมองกลยุทธ์ย่อซื้ออยู่ในส่วนของ Bitcoin เนาะแล้วก็ยัง confirm หรือยังยืนยันเป้าในการเข้าเก็งกำไรแล้วก็การลงทุนอยู่ที่กรอบนะครับ high เก่าก่อนอะถ้า break high เก่าบริเวณ 48,000 ได้ประมาณนะ 48,000 ได้จะมีเป้ากำไรถัดมาอยู่ที่ประมาณ 50,700 นะครับ 50,700 ก็ เดี๋ยวรอน้องพักฐานเสร็จแล้วน้องขึ้นต่อแล้วกันนะครับ ก็ส่วนตัวมีเก็บของมาบริเวณนี้ มีเก็บของมาบริเวณนี้นะโซน 45,000 นะครับ 45,000 45,900 ซึ่งถ้าใครจำกันได้อะ 45,900 มันคือราคา จุดสูงสุดเก่า ตั้งแต่เดือนมกรากุมภาเนี่ยช่วงเนี้ย ที่เราเล่นกันไปเล่นขายกันไปอะครับพอราคายืนเหนือค่าเฉลี่ยเก่าได้หรือยืนเหนือไฮเก่าได้จุดสูงสุดของราคาก่อนหน้าได้เนี่ยมันเป็นมุมมองที่ดีของฝั่งขาขึ้นครับว่าราคาสามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้เช่นเดียวกันเนื่องจากว่าราคาลงไปย้ำฐาน ก่อนหน้าแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะว่า Bitcoin ในสัปดาห์หน้าราคาจะปรับตัวขึ้นไปทำไฮใหม่ที่สูงกว่า 48,000 ได้หรือไม่นะครับก็เดี๋ยวติดตามกัน เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ Bitcoin นะครับย่อซื้อนะครับกลยุทธ์ทองคำย่อซื้อครับ น้ำมันครับ wait and see นะคือรอก่อนรอราคาเขาปรับฐานสักนิดหนึ่งนะครับส่วนกลยุทธ์ในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเราครับย่อซื้อเช่นเดียวกันเนาะจากเม็ดเงินของต่างชาติที่ไหลเข้ามาในตลาดเอเชียบ้านเรานั่นเองก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกๆท่านสำหรับแผนการลงทุนในแต่ละผลิตภัณฑ์ในสัปดาห์นี้เนาะสำหรับใครที่อยากจะเทรนนะครับ สามารถมาติดตามเนื้อหานะครับได้ในหัวข้อไขปริศนาการลงทุนนะครับมีการทำ episode ไว้ให้เนาะสามารถไล่ดูใน chapter ที่สนใจได้เลยนะครับ แล้ว เดี๋ยวประมาณวันที่9นะครับวันที่9เมษาเดี๋ยวจะมีการอบรมออนไลน์จะมีการอบรมแบบออฟไลน์ให้ด้วยนะครับจัดที่สุขุมวิท16เนาะใครที่ลงทะเบียนมาแล้วไม่พลาดแน่นอนจำนวน30ที่นั่งนะครับเต็มแล้วนะครับสำหรับรอบนี้รอบถัดไปถ้าใครอยากเรียนติดต่อสอบถามเข้ามาขอลงทะเบียนได้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงจัดอีกรอบนึงที่ไหนเดี๋ยวประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันในวันที่ 9 เมษายนนะครับ ที่สุขุมวิท 16 เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง